ก็วันนี้ผมมากินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> แต่ว่าครั้งนี้คือไม่เหมือนเดิมที่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะผมเป็นบะหมี่แห้งนะผมเป็นบะหมี่แล้วก็มีเป็นบะหมี่เหลืองนะผมเป็นบะหมี่เหลืองแล้วก็มีมาม่าด้วยนะครับผม มีมาม่าด้วยนะครับ ก็วันนี้ที่ผมอยากมากินบะหมี่แห้งก็เพราะว่าเห็นคลิปที่เขาแบบ challenge กันที่ กินอะไรนะ เขากินบะหมี่ปราบเซียนนะครับผมท่านผู้ชมที่เขา challenge กันนะผมผมก็อยากจะกินนะแต่ว่ามันอยู่ต่างจังหวัดมันไกลนะผมผมไปไม่ได้นะผมก็เลยต้องแบบจำลองมาขอแม่อ้วนนะผมว่าจัดเป็นบะหมี่แห้งให้ผมหน่อยได้ไหมผมเอาถาดมาให้แม่อ้วน <laughs> ใส่เลยนะผมก็แม่อ้วนก็จัดมาให้ผมอย่างสวยเลยนะผม อืม สวัสดีครับผม Eater Chai นะครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ผมก็มาอยู่ร้านแม่อ้วนเหมือนเดิมนะผมก็วันนี้ผมมากินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> แต่ว่าครั้งนี้คือไม่เหมือนเดิมที่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะผมเป็นบะหมี่แห้งนะผมเป็นบะหมี่แล้วก็มีเป็นบะหมี่เหลืองนะผมเป็นบะหมี่เหลืองแล้วก็มีมาม่าด้วยนะครับผม มีมาม่าด้วยนะครับ ก็ผมเอาจานจากบ้านผมมาเลยนะแบบถาดจากบ้านผมมาให้แม่อ้วนใส่เป็นบะหมี่แห้งเลยนะผมก็วันนี้ที่ผมอยากมากินบะหมี่แห้งเพราะว่าเห็นคลิปที่เขาแบบ challenge กันที่ กินอะไรนะ เขากินบะหมี่ปราบเซียนนะครับผมท่านผู้ชมที่เขา challenge กันนะผมผมก็อยากจะกินนะแต่ว่ามันอยู่ต่างจังหวัดมันไกลนะผมผมไปไม่ได้นะผมก็เลยต้องแบบจำลองมาขอแม่อ้วนนะผมว่าจัดเป็นบะหมี่แห้งให้ผมหน่อยได้ไหมผมเอาถาดมาให้แม่อ้วน <laughs> ใส่เลยนะผมก็แม่อ้วนก็จัดมาให้ผมอย่างสวยเลยนะผมโอเคครับท่านผู้ชมผมขออนุญาตเริ่มกินเลยแล้วกันนะครับผมก่อนที่จะเริ่มกินนะผมท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต ปรุงก่อนนะผม อาจจะไม่ปรุงเยอะหรอกเพราะว่า มันไม่มีน้ำนะฮะ มันไม่มีน้ำมันเป็นบะหมี่แห้งนะผมอาจจะไม่ได้ปรุงเยอะนะฮะ โอเคครับผมท่านผู้ชม เริ่มกินเลยนะครับ ชิมมาม่าก่อนแล้วกันนะครับผม อืม อืม อร่อยนะครับ อืมท่านผู้ชมผมขออนุญาตจับเวลาดีกว่านะครับ ขออนุญาตจับเวลาดีกว่านะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ผม ไม่ได้จับเวลามาหลายคลิปแล้วนะฮะ เดี๋ยวมันจะเป็นการละเลยการฝึกซ้อมผมนะครับผม ขอจับเวลาหน่อยนะครับ เริ่มเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ อืม แห้งมากครับท่านผู้ชม อืม ร้อน อืม ช่วงนี้เป็นไรก็ไม่รู้นะผมท่านผู้ชม รู้สึกว่า กินข้าวทีไรแล้วรู้สึกแบบมันแน่นอกนะครับ คือแบบจุกอกนะครับแล้วมันกินต่อไม่ได้นะผมมันกลืนไม่ได้นะครับ จุกที่อกนะครับท่านผู้ชม อืม มันกลืนไม่ลงนะครับ จุกตรงจุกตรงเนี้ย เหมือนแบบอาหารมันคาอยู่ตรงนี้นะครับ มาหมดท่านผู้ชม หืม
สองรอบแล้วเด้ สองรอบแล้วเดียวเลย ถ้าเลี้ยงรถจอดหน้าบ้านมันรถผู้ใดเขาคือว่าเอาไป โอ้จ้า ก็จะออกมาเนี่ยมันบังทาง ก็เห็นทาง นี่ถือกับบ่อยู่แล้วก็ โอเคไหมไม่ได้มาถามข่าวเลย
อร่อยครับแม่
โอ้ยัง เขาเรียกอะไรไลฟ์สดหรืออะไรเนี่ย
เป็นถ่ายคลิปไว้ครับแล้วก็ไปลงใน YouTube ครับ อืม นี่เป็นเนื้อเปื่อยนะท่านผู้ชม ชิ้นโคตรใหญ่ ใหญ่มาก
โอ้ อันหัวหน้ามาตัดที่นี่บ่
ปลาหมึกก็ชิ้นใหญ่นะครับผม
ของมันเลย
คือแม่อ้วนให้ เนื้อเปื่อยเยอะมากเลยครับผมท่านผู้ชม ผมเริ่มจะปวดกรามแล้วนะฮะเพราะว่าผมดัดฟันด้วยนะผมแล้วก็ มาเคี้ยวเนื้อนี่คือ มันเคี้ยวยากนะมันกัดกัดไม่ค่อยขาดนะฮะ ปวดกราม กรามปูดแล้วครับ กรามปูดแล้วครับ อืม หมดแล้วครับผม หมดแล้ว <laughs> ลืมกดหยุดเวลานะครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมผมก็กินหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้เป็นวันพักผ่อนของผมนะเป็นวันพักผ่อนนะครับก็กินแบบสบายๆนะ ก็เป็นสองจัมโบ้นะก็เหมือนเดิมนะเป็นสองจัมโบ้เหมือนเดิมจากคลิปที่แล้วนะผมก็สองจัมโบ้เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นแบบแห้งนะครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะก็สองจัมโบ้เหมือนเดิมนะผม สบายๆครับวันนี้
คนแรกแหกหมานจัมโบ้แม่ให้เป๊ปซี่ขวดหนึ่ง
<laughs> อ๋อ ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับ
แม่แถมน้ำโค้กให้ครับผม
<laughs>
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
อืม
<coughs> ครับผม
ครับผม thank you thank you แข็งแรงแข็งแรง
ครับผม
รอรอ หลายหลาย
โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ของผมนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ